สวัสดีค่ะวันนี้จะพาไปส่องแฟชั่นวีเจจ๋านัาวีรนุษค่ะมาในชุดโนบราสีดำเซ็กซี่เร้าใจเผยผิวขาวออร่าก่อนแชะภาพเอาใจแฟนคลับแต่ละช็อตบอกเลยว่าทำโซเชียลสะเทือนค่ะ โดยล่าสุดค่ะวีเจจานัาวิรนุชส่งภาพเซ็กซี่เขย่าโซเชียลมาในชุดโนบราสีดำแหวกอกเผยเนินอกขาวเนียนออรา่าและหุ่นเป๊ะปงังก่อนแชะภาพลงอินสตาแกรมวีเจจาทำเพื่อนในวงการและแฟนคลับเข้ามาชื่นชมกันอย่างล้นหลามค่ะ when there's no One chance for one.